สวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับมื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าถึงบอสโจยมนิลนะครับล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเพิ่นก็ได้พักงานนะครับศิลปินในสังกัดของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเหตุนี้มาจากนะครับต้นเหตุนี่คือการเต้นที่เกินงามนะครับแล้วก็มีอีกอีหยังหลายๆอย่างนะครับเฮาก็สิมาไล่เรียงเหตุการณ์นะครับโดยบอสโจนะครับเพิ่นได้เห็นนะครับคลิปนะครับที่ศิลปินนะครับในวงเพิ่นนะครับได้ออกมาแสดงด้านหน้าเวทีนะครับคือเจตนาของน้องก็คือ entertain นะครับผู้ชมนะครับแต่ในสายตาของบอสและแฟนคลับนี่อาจจะมองว่ามันเกินงามนะครับสำหรับหมอลำใหญ่นะครับและเป็นหมอลำแถวหน้าของประเทศไทยนำครับก็เลยได้เอิ้นมาตักเตือนนะครับด้วยความหวังดีนะครับแต่ในเวลาต่อมานะครับน้องศิลปินคนนั้นนี่ก็ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับในทำนองล้อเลียนกับกาเรื่องที่บอสโจไปเตือนนะครับซึ่งน้องคนนั้นก็คิดว่าบ่เป็นหยังหลายนะครับแค่โพสต์น้อยธรรมดานะครับแต่ในมุมมองของผู้บริหารนะครับอาจจะไปล้อเลียนหรือมีปฏิกิริยาที่บ่รู้จักกาลเทศะนะครับจึงทำให้นะครับเป็นเหตุนะครับให้บอสโจนะครับพักงานศิลปิน ในสังกัดคนนี้นะครับกำหนดเวลานี่เพิ่นยังบ่เปิดเผยนะครับซึ่งบอสโจเองนะครับเพิ่นก็เป็นผู้บริหารนะครับเพิ่นก็มองโดยภาพรวมนะครับถ้านะครับผู้บริหารเองนะครับว่ากล่าวตักเตือนลูกน้องบ่ได้แล้วลูกน้องมาเถียงแบบนี้นะครับเพิ่นก็มองว่าอาจจะปกครองบ่ได้นะครับเพิ่นก็เลยให้พักงานเพื่อไปปรับปรุงตัวเองก่อนนะครับซึ่งบอสโจก็โพสต์นะครับบอกว่าหัวหน้าบอกด้วยความหวังดีนะครับแต่แถเถียงนะครับและโพสต์ตอบโต้โดยปฏิกิริยาแบบล้อเลียนบ่รู้จักกาลเทศะนะครับถ้าคุณเป็นหัวหน้านี่คุณสิคิดจั่งใดกับลูกน้องแบบนี้นะครับเพิ่นก็ได้โพสต์ถาม เอฟ ซี พ่อๆแม่ๆนะครับว่ามีความคิดเห็นจั่งใดนะครับและทางบอสโจเองนะครับเพิ่นก็ได้พิจารณาแล้วนะครับได้คิดวิเคราะห์อย่างดีแล้วนะครับสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับเพิ่นก็ได้โพสต์ Facebook อีกนะครับว่านะครับพักงานก่อนนะลูกตามนั้นเลยนะครับการที่พักนี่เพิ่นบ่ได้ว่าอ่าสิแบบนั่นนี่น้องนะครับเพียงแค่ให้น้องปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะครับอันใดที่คิดว่ามันบ่ถูกบ่ควรนะครับก็ให้น้องนี่กลับไปปรับปรุงแก้ไขนะครับซึ่งศิลปินคนนั้นนะครับก็คือน้องเบียร์วิภานันท์นะครับก็ได้โพสต์นะครับน้อมรับคำตินะครับและคำชมขอบคุณปรับปรุงแก้ไขจบนะครับซึ่งน้องเบียร์เองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคลากรนะครับในวงสาวน้อยที่มีความสามารถที่เรียกได้ว่าทุ่มเทนะครับก็ถือว่าเป็นอีกศิลปินหนึ่งคุณภาพนะครับของวงนะครับและน้องก็ได้โพสต์นะครับบอกว่าหนูได้เข้าไปคุยกับบอสโจแล้วนะครับบอสบอกสอนเข้าใจส่วนไผสิมองจั่งใดนะครับอันนี้ก็ บ่รู้นะครับเพราะว่าหนูคุยกับบอสแล้วก็จบนะครับแค่แก้ไขส่วนที่มันผิดนะครับปรับปรุงในส่วนที่บ่ถูกนะครับนิ่งๆไม่ใช่บ่รับฟังนะครับรับฟังพร้อมปรับปรุงนะครับทำงานเป็นยังไงนะครับตลอดสี่ปีเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับขอบคุณโอกาสนี่นะครับบ้านหลังนี้นี่ปีนี้ทำเต็มที่เหมือนเดิมขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆทุกคนนะคะหนูอาจจะ ทำบ่เต็มที่หรือ เหมาะพอกับสายนี้เอง บ่น่าติดนิสัยเต้นมาหลายเลยเบียร์เอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจ และความห่วงใยเต็มที่คือเก่าค่ะ นี่คือคือน้องเบียร์นะครับ เพิ่นก็ได้โพสต์นะครับ บอกว่าเพิ่นก็ได้เข้าไปคุยกับบอสโจแล้วนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าได้รู้นะครับข้อบกพร่องของตัวเองนะครับ แล้วก็พร้อมนะครับสิปรับปรุงแก้ไขนะครับก็อยู่ที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับว่าสิให้โอกาสน้องบ่นะครับ ในนามของบอสโจผู้บริหารวงนะครับก็อยากให้อ่าเรียกได้ว่ามิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับมองในภาพลักษณ์ที่ดีนะครับบ่อยากให้แบบเสียนะครับ ซึ่งน้องเบียร์ก็ได้โพสต์อีกนะครับว่าหนูขอพักงานนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจโอกาสดีค่อยว่ากันใหม่นะครับก็เรียกได้ว่าทั้งคู่นี่ก็ได้คุยกันตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิจั่งใดหรือเหตุการณ์แบบใดต่อไปนะครับน้องเบียร์สิถูกพักโดนส่ำใดนี่อันนี้เราก็รอติดตามนะครับแต่เสียเหลือเกินนะครับว่าทางด้านบอสโจเองนะครับเพิ่นก็บ่ได้แบบว่าอยากปลดน้องหรือแบบใดหรอกครับ อันนี้มันมีเหตุจำเป็นนะครับที่เรียกได้ว่าในนามของผู้บริหารนะครับก็บอกลูกน้องไปนะครับ ลูกน้องก็มีหน้าที่รับฟังแล้วก็แก้ไขปรับปรุงตัวนะครับบ่แม่นว่ามาโพสต์ตอบโต้กับหัวหน้าวงนะครับ เพิ่นก็อาจสิมองแบบนี้มันมองถึงความเหมาะสมนะครับ และบอสโจนะครับก็บอกอีกนะครับว่าประเด็นที่น้องเต้นเกินเลยคือบ่ถึงขั้นต้องพักงานนะครับ แต่ประเด็นสำคัญคือหัวหน้าบอกและเตือนแต่ดันไปโพสต์ด้วยคำพูดที่ก้าวร้าวนะครับ ผมซ่อมเบิ่งดูพฤติกรรมมาตลอดนะครับ งั้นจะมีหัวหน้ามีลูกน้องทีมผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาไว้ทำไมนะครับ จบนะนะครับ นี่คือบอสโจโพสต์ล่าสุดนะครับก็เรียกได้ว่าให้กำลังใจทางบอสโจและน้องเบียร์นะครับขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จบกันไปได้ด้วยดีนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับ เพื่อสร้างสรรค์ผลงานนะครับ เอาเป็นว่านะครับถ้ามีความคืบหน้าแบบใดนะครับเฮาก็สิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากช่องน้อยๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเฮาด้วยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ